รักจบแต่ความทรงจำดีๆยังคงอยู่เปิดหกดาราไม่ยอมลบรูปเมียเก่าทั้งที่เลิกกันแล้วแต่ยังคงเก็บภาพถ่ายที่เคยร่วมเฟรมกันเอาไว้ไม่ได้ลบทิ้งหรือว่ากดซ่อนไปจาก ไอ จี ครับถือเป็นการจบความสัมพันธ์แบบคนรักไม่จบความเป็นเพื่อนครับ อันดับที่หกชาคริตแย้มนามเลิกรายุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาวุ้นเส้นวิริฒิพาไปนานหลายปีครับแต่ว่ายังเก็บภาพความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันเอาไว้บน อินสตาแกรม แบบครบทุกช็อตไม่มี delete ทิ้งไปเลยครับทำเอาหลายคนสงสัยว่าที่ไม่ลบเนี่ยเพราะว่ายังฝังใจหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบว่าไม่ใช่นะครับและไม่ใกล้เคียงเลยแต่เป็นเพราะตนเลิกรากันด้วยดีครับไม่ได้โกรธเคืองกันถือว่าเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายด้วยครับ อันดับที่ห้า ดีเจเพชรจ้า วิเชียร หนุ่มโสดคนล่าสุดเซ็นใบหย่ากับอดีตคนรักอย่างนิวเคลียร์หรรษาไปได้ไม่นานครับแต่ว่าใจยังแกร่งสามารถเจอหน้ากันได้ตามปกติต่างคนต่างทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของลูกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องทั้งไปส่งลูกเข้าเรียนวันแรกด้วยกันพาลูกไปเที่ยวทะเลด้วยกันจึงไม่แปลกใจเลยครับที่ ไอ จี ของดีเจเพชรจ้าจะยังเก็บภาพช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกับนิวเคลียร์เอาไว้เพราะว่ายังไงก็ยังเป็นคนที่มีความหมายต่อกันนั่นเองครับ อันดับที่สี่หนุ่มศรรามซามูไรพ่อลูกอ่อนประกาศชัดว่าแยกย้ายทางเดินกับอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินแบบไม่มีวันยูเทิร์นครับขอทำหน้าที่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลน้องวีจิลูกสาวเพียงลำพังแต่ก็ยังไม่ยอมลบภาพคู่กับแม่ของลูกบนอินสตาแกรมสักทีครับบันทึกช่วงเวลาแห่งความทรงจำเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งรักเคยสุกงอมหอมหวานจนมีลูกน้อยเกิดมาเป็นพยานรักและเป็นของขวัญที่ดีที่สุดครับ อันดับที่สามสงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตสามีของนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรที่เลิกรากันมานานพอสมควรครับแต่ว่าสงกรานต์ก็ยังไม่เคยลืมแอฟไปจากความทรงจำเก็บภาพถ่ายไว้บน ไอ จี แถมยังจำวันเกิดวันสำคัญของแอฟได้มีของขวัญเล็กๆน้อยๆส่งมาแสดงถึงกัลยาณมิตรดีๆครับที่ทั้งสองนั้นมีต่อกันไม่เพียงแค่สงกรานต์กับแอฟเท่านั้นครับแต่ว่าความสัมพันธ์กับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวก็ยังแน่นแฟ้นรักใคร่เอ็นดูกันเหมือนเดิม อันดับที่สอง ตุ้ยธีรภัทรปิดฉากเส้นทางรักยาวนาน สิบเอ็ด ปีกับนางแบบคนดังแอนนานาตาชาโดยให้เหตุผลว่าทัศนคติและมุมมองในการใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกันแต่ยืนยันว่าสถานะความเป็นพ่อและแม่ดูแลน้องไตตันลูกชายก็ยังคงเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับรวมมิตรภาพอันยืดยาวที่ทั้งสองมีให้กันในอดีตห่วงยังไงปัจจุบันก็ยังหวังดีเสมอจึงไม่มีความจำเป็นต้องลบช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่เคยมีออกไปครับ อันดับที่หนึ่ง บ๊วยเชษฐวุฒิสิ้นสุด status ของสามีภรรยากับตุ๊กชนกวนันท์มานานแล้วแม้ว่าตอนแยกจากกันไม่ค่อยจะ happy ending สักเท่าไหร่ครับแต่กาลเวลาและความเป็นพ่อแม่ของลูกๆที่ไม่มีวันตัดขาดก็ทำให้ทั้งสองนั้นกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งหนึ่งโดยสามารถทำกิจกรรมใช้ช่วงเวลาร่วมกันถ่ายภาพครอบครัวโพสต์ลงโซเชียลได้อย่างไม่มีตะกุกตะกักเรียกได้ว่าบน ไอ จี บ๊วยนั้นมีรูปตุ๊กไม่น้อยเลยทีเดียวครับ